อดีตจากฟิล์มภาพยนตร์เนี่ยจะไม่มีวันตายไปจากหัวใจเราทุกคน เราจะไม่พูดถึงเรื่องพระเอกความสวยความหล่อแต่เราจะให้เห็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมเทคนิคการถ่ายทำหนังสิบหกเราจะเล่าบอกเขาเราเป็นวิทยากรเล่าบอกเขาได้ไงความสุขของเราคือเราเราได้ชื่อว่าเป็นผู้เกษียณมาแล้วหนึ่งปี แต่เราไม่เคยเกษียณตัวเองจากการที่ให้ชีวิตกับหนังแบบนี้เรายังไม่เกษียณเราจะทำต่อไปจนกว่าเราจะไม่มีลมหายใจ เวลาหาฟิล์มหนังเนี่ยเราไม่จำกัดว่าเราจะหาหนังสิบหกมมหรือสามสิบห้ามม เราขอแค่ว่า ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นบริการหนังเก่าเป็นโรงหนังเก่าเป็นคนฉายหนังเก่าเป็นนักพากย์เก่ามีฟิล์มเก็บอยู่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเราก็นัดกันไปหาเขาที่บ้านเลย เพราะบางทีเขาเองก็จำไม่ได้หรอกว่าอยู่ในโกดังเขาเนี่ยสิบยี่สิบเรื่องเนี่ยมันเรื่องอะไรมั่ง เราไปถึงเราก็ไปเจรจาว่าฟิล์มอย่างนี้จะเอายังไงบางทีเขาเคยเห็นเราใน Facebook ในอะไรเขาบอกโอ้พวกนักอนุรักษ์มายกให้เลยเอาขนได้ขนไปถ้าเจอคนที่เขาก็ยังหวงหน่อยเขาก็บอกว่าจะให้กระเป๋าละกี่บาทก็เจรจาซื้อกันไปแล้วแต่ว่าหน้าหนังเป็นยังไงก็ซื้อกันแล้วเวลาขนใส่รถมาเนี่ย กระเป๋าฟิล์มหนังคุณก็เคยเห็นกระเป๋าสีน้ำตาลกับอะไรมันเยอะไงมันใส่รถตู้มาไม่หมดผมจะต้องเอากระเป๋าออกแล้วก็เอาถุงดำเนี่ยดึงแต่รีนฟิล์มมาแล้วก็ใส่ถุงดำเพื่อที่จะใส่รถตู้เพื่อที่ประหยัดค่าใช้จ่ายสุดแล้วเวลานั่งรถนั่งรถรถรถตู้กลับมาเนี่ยถ้าเป็นหนังสิบหกมมเนี่ยผมจะเป็นคนใจร้อนมากได้มากระเป๋าหนึ่งพอนั่งท้ายรถผมก็ต้องเปิดแล้วเอาไฟส่องดูงี้ตลอด เพื่อบอกเพื่อนว่ามันคือเรื่องอะไร ระยะทางเวลาจากอีสานเข้ากรุงเทพสี่ร้อยห้าร้อยกิโลบางทีเจ็ดร้อยกิโลอ่ะเพื่อนต้องรู้แล้วว่าเราได้หนังอะไรมา ถ้าเป็นหนังที่มีแล้วมันจะห่อเหี่ยวไม่อยากเหมือนกับกินอะไรไม่ลงแต่ถ้าเป็นหนังที่ไม่มีปุ๊บโอ้อยากให้ถึงบ้านเร็วๆจะรีบกลับมาซ่อมฟิล์มทำความสะอาดฟิล์มแล้ว telecine ฟิล์มแล้วดูความสมบูรณ์ของหนังแล้ววิ่งหาบทพากย์หนัง วิ่งว่าไม่มีบทพากย์หนังวิ่งหาเรื่องย่อหนังแล้วก็คิดว่า หนังเรื่องนี้เราจะพากย์วันไหนจะเอาโปรแกรมฉายที่หอภาพยนตร์วันไหนอย่างนี้ตั้งแต่เด็กมาหนังหนังที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมตามหาฟิล์มหนังก็คือมนต์รักลูกทุ่งมิตรเพชรรา เพราะเป็นหนังที่ผมดูตอนเด็กแล้วต้องเหมือนกับชะเง้อดูอะชะเง้อดูอาจจะถูกพ่อหรืออะไรอุ้มได้ดูก็ได้เพราะว่าเป็นหนังที่ดังมากผมดูกลางแปลงเส้นฝนเต็มจอเลยเหมือนที่เราดูในวิดีโอทุกวันนี้เป็นเส้นฝนแล้วผมมีความรู้สึกว่า ทำไมผมชอบหนังเรื่องนี้มากดูแล้วแต่จำไม่ได้นะว่าคืออะไรดูจำได้แต่เพียงบางฉากเพราะตอนมิตรตายผมอายุแค่แปดขวบเองไง เราดูหนังยังไม่เป็นหรอกตอนนั้นแต่เราดูแบบนี้เราดูปุ๊บ รู้แต่ว่าพ่อบอกว่ามิตรเพชรรามิตรเพชรรา จำฉากร้องเพลง ไอ้ฉากร้องเพลงที่เรามาดูในภายหลังเรากลับไปชอบเพลงอื่นแต่เพลงที่เราจำตอนเด็กกลายเป็นอีกเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงตลกตาม <laughs> เรียกว่าตามวัยวุฒิคุณวุฒิของเราที่มันเป็นเด็กนะเราก็จะจำฉากมนต์รักลูกทุ่งจึงเป็นหนังที่ผมชอบแล้วเป็นหนังที่จุดประกายผมหาหนังฉายแล้วได้อะไรผมก็ได้ฉายไง แล้วเขาไม่ให้ตังค์แล้วเอาตังค์ที่ไหนก็เงินเกษียณที่เหลืออยู่นี่แหละผมก็ผมมาไม่แพงผมไปฉายโคราชผมนั่งรถไฟไปร้อยกว่าบาทถ้าผมฉายในกรุงเทพผมเสียค่ารถแพงกว่านะเพราะแท็กซี่ในกรุงเทพไปกลับแพงกว่ารถไฟนะ แล้วผมไปถึงผมบอกเอ้าผมไปเนี่ยหกเจ็ดกิโลไปไม่ถูกเออเขาเอารถมารับ ผมไปฉายเชียงใหม่ผมก็นั่งรถไฟจากกรุงเทพไปลงเชียงใหม่พอลงเชียงใหม่ค่ารถมันยังไม่ถึงห้าหกร้อยดีเลยเราสูงอายุด้วยลดราคาอยากไปฉายทุกที่ที่เขาอยากให้ไปฉายเพราะว่าเราอยากให้เขาดูหนังเก่า เราอยากให้ครั้งหนึ่งที่เขาเคยจะดูแล้วบางคนไม่เคยดู ผมฉายหนังมิตรบางเรื่องพอบอกพศเนี่ยสองพันแปดโอ้โหทำไมฉันไม่เคยได้ดูเรื่องนี้อ่ะ คือหนังมิตรไม่ได้ว่ามีคนดูได้ทุกเรื่องนะเพราะมันเป็นฟิล์มสิบหกมมมันกระจายไปไม่ทั่ว ฉะนั้นหนังมิตรชัยบัญชาไม่ใช่ว่าจังหวัดทุกจังหวัดโดยเฉพาะหนังกลางแปลงจะได้ดูนะ อดีตจากฟิล์มภาพยนตร์เนี่ยจะไม่มีวันตายไปจากหัวใจเราทุกคน นั่นคือสิ่งที่เราพูดเพื่อที่จะปลอบใจตัวเองหนึ่งอย่างแล้วก็เราจะบอกคนเพราะว่าบางคนบอกว่าหนังไทยน้ำเน่า แต่ภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้เนี่ยถ้าเรามีโอกาสไปในสถานที่ศึกษาสถานศึกษาหรือว่าไปดูเสร็จแล้วมีการสนทนากันนะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องพระเอกความสวยความหล่อแต่เราจะให้เห็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมเทคนิคการถ่ายทำหนังสิบหกเราจะเล่าบอกเขาเราเป็นวิทยากรเล่าบอกเขาได้ไงโดยเฉพาะถ้าเขาไปถ่าย outdoor น่ะ คุณจะเห็นสถานที่ซึ่งปัจจุบันมันไม่มีเห็นเช่นสมมติว่าไปถ่ายที่โรงแรมดุสิตธานีอ่ะโรงแรมดุสิตธานีปัจจุบันมันรื้อทิ้งไปแล้วอ่ะ แต่คุณยังเห็นมันมีชีวิตอยู่ในจอหนังมีคนขึ้นไปพักบนโรงแรมได้อ่ะเพราะอะไรเพราะอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์มันไม่มีวันตาย มันอยู่แล้วเฉพาะคนในภาพยนตร์อ่ะมิตรก็ตายแล้วใครก็ตายแล้ว เขายังมาเดินอย่างอะไรให้เราเห็นนั่นแหละคือมันวันเขาเรียกว่าไม่มีวันตาย ผมไปงานวันเกิดคุณฤทธิ์ลือชาเนี่ยผมเห็นแกแกอายุเจ็ดสิบแปดนะแต่ผมไม่เคยรู้ว่าแกอายุเจ็ดสิบแปดเลยเพราะผมดูแกหนุ่มๆอยู่ในจอหนังตั้งแต่เรื่องแรกอ่ะ เราก็บอก เราก็มองเขาว่าพอเราเห็นเขาปั๊บเราก็มองเราภาพเราก็นึกถึงเรื่องแรกเขาสองพันยี่สิบเอ็ดที่เขายังหนุ่ม เรามองอย่างนี้ไง เออเรามองอย่างนั้นเราเราถึงคิดว่าอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์ไม่มีวันตายถ้าเราช่วยกันสืบสานสิ่งนี้ เรื่องเกษียณนะบางคนบอกว่า เหมือนที่น้องที่ทำงานเขาบอกว่า พี่มนัสเกษียณไปแล้วพี่มนัสจะทำอะไร เราบอกเราไม่มีวันเกษียณหรอก อ๋อที่นี่เขาไม่ได้จ้างพี่ทำงานต่อนะบอกว่า เขาไม่จ้างทำงานต่อแต่เราลุกขึ้นมานั่งทำงานที่หน้าคอมเรา เหมือนเรามาทำงานทุกอย่าง เราไปที่หอภาพยนตร์เราไปถึงเราก็เปิดคอมตัดต่อหนังพากย์หนังเพื่อเตรียมฉายให้คนดู ทำไฟล์รูปหนังเตรียมข้อมูลหนังเพื่อให้น้องๆมาเพราะว่าเวลามีดาราสูงอายุเสียชีวิตน้องๆก็บอกพี่มนัสคนนี้ตายโอเคเราก็ทำข้อมูลส่งให้น้องไป เรายังทำอยู่ทุกวันนี้เรายังทำแบบนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง เราถึงบอกว่าเราไม่มีวันเกษียณไง เพียงแต่เราไม่มีเงินเดือนมารองรับเหมือนสมัยที่เราทำงานแต่ว่าความสุขของเราคือเราเราได้ชื่อว่าเป็นผู้เกษียณมาแล้วหนึ่งปี แต่เราไม่เคยเกษียณตัวเองจากการที่ให้ชีวิตกับหนังแบบนี้เรายังไม่เกษียณเราจะทำต่อไปจนกว่าเราจะไม่มีลมหายใจ
ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้กับรายการปลุกไฟวัยเก๋ากับผมสุนทรสุจริตฉันท์ทุกเช้าตรู่วันอาทิตย์ตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้าทางหน้าจอ พี พี ที วี และช่องทางออนไลน์ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้สวัสดีครับ